สวัสดีครับสำหรับเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับ ผมจะย้อนกลับไปดูนะครับพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์เขื่องนะครับ ในหนังสือตรียัมปวายเป็นพิมพ์พระประธานนะครับซึ่ง มีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับคลิปนี้แบบสบายๆไปดูนะครับแล้วก็จะท่านใดมีลองกลับไปดูครับว่าท่านเจอพิมพ์ที่อยู่ในลักษณะนี้หรือไม่นะครับถ้าอยู่ในลักษณะนี้ก็แปลว่า พูดง่ายคงได้ไม่ได้เหมือนกันไปครับใกล้เคียงกับ ในหนังสือของท่านอาจารย์ตรียัมปวายนะครับวันนี้เดี๋ยวลองไปดูครับว่าเผื่อใครมีพิมพ์ลักษณะนี้นะครับในช่วงที่ท่านมีเวลากลับไปดูพระที่บ้านของตนเองนะครับที่มีนะครับแล้วลองดูว่า มีลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับวันนี้ก็จะมาดูเรื่องพิมพ์เป็นหลักเนื้อก็เล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับสลับกันไปนะครับจะได้ไม่เบื่อแล้วก็หลายท่านบอกว่าอยากได้ชมพิมพ์พิเศษนะครับซึ่งก็มีนะครับ ผู้ใจดีหลายคนนะพยายามส่งพิมพ์พิเศษมาให้ดูนะครับอันในคลิปถัดไปก็จะมีพิมพ์พิเศษเข้ามาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับมาดูว่ามีพิมพ์ที่มีลักษณะแบบนี้อยู่ด้วยนะครับครับเดี๋ยวเชิญชมครับผม
ครับพิมพ์นี้นะครับจะอยู่ใน พิมพ์เขื่องนะครับของหนังสือตรียัมปวายนะครับ เป็นกลุ่มพิมพ์นะครับในกลุ่มพิมพ์เขื่องเนี่ยในหนังสือตรียัมปวายเนี่ยนะจะมีอยู่ในพิมพ์ที่11 1 11 12 17นะครับ มาเนี่ยในคำว่าอยู่ในกลุ่มเนี่ยหมายความว่าลักษณะเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับที่อยู่ในนี้นะครับในนี้เขียนไว้ว่านะครับลักษณะนะครับเกศเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะแบบปรีนะครับซึ่งโดยลักษณะที่เราเห็นเนี่ยก็จะพบว่า เป็นลักษณะเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับส่วนลักษณะอกนะครับ ก็จะเป็นแบบผายนะครับ นี้อกผายนะครับ แล้วก็ ลักษณะของซุ้มนะครับเป็นซุ้มเรียกว่าเขื่องก็ใหญ่นะครับหนานะครับซึ่ง ตรงซุ้มเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบได้กับองค์อื่นครับบางองค์ก็คือซุ้มผ่าหวายเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะครับ อย่างเงี้ยก็ใหญ่กว่าท่อนแขนนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับทั้งซุ้มทั้งแขน องค์พระนะครับแล้วก็ฐานเนี่ย เล็กเท่ากันหมดนะครับเรียวด้วยนะครับ ลักษณะของแขนเนี่ยวิธีการหักศอกเนี่ยที่อยู่ใน พิมพ์เขื่องที่1เนี่ยบอกว่า มีลักษณะที่โค้งธรรมชาตินะครับไม่ได้หักศอก แข็งเลยนะครับเป็นลักษณะโค้งนะครับ แล้วก็ มือนะครับประสานกันนูนขึ้นเล็กน้อยนะครับ องค์นี้ครับลักษณะของ แข้งสันนะครับชัดเจนนะครับให้ดูนะ นี่นะครับ ข้างสันนะฮะ เห็นเป็นลักษณะแข้งเลยนะครับ ชัดเจนมากนะฮะ จากนั้นครับ เนื้อพระนะครับเป็นลักษณะแตกลายงาครับตรงนี้ สีก็คือสีน้ำนมข้นนะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะที่ แตกเลยนะครับเนี่ย รอยเป็นรอยแยกครับแตกลายงา จะไม่เหมือนกับแตกลายสังคโลกนะครับ นี่นะ เนื้อมีความมันวาวนะครับ บางทีหลายคนเจอเนื้อแบบนี้นะครับก็ ลองดูไว้ก่อนนะครับ เนื้อแข้งสันชัดเจนนะครับ ในหนังสืออธิบายไว้อีกนะครับว่า ลักษณะพระพิมพ์นี้เนี่ยนะครับเราจะ <coughs> ส่วนมากเนี่ย จะไม่ค่อยเจอ เส้นแซมทั้งสองเส้นมีแต่มีน้อยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วก็ มีพระศอมีคอนะครับแบบ ชะลูดเราดูนี่นะ เรียวสูงนะครับคอไม่ได้กลืนหายนะครับ กรอบกระจกนะครับนี่พิจารณาภายนอกนะครับ <coughs> มีชัดเจนนี่ก็มีเขียนไว้นะครับ แล้วก็ มีลักษณะของ มิติเดี๋ยวมาดูขอบพระบ้างครับ พระนะครับ <coughs> ลักษณะนะครับ เป็นแม่พิมพ์หินนะเห็นไหมเราก็จะเห็นลักษณะที่ถูกบังคับ เป็นรอยนะครับที่เหลือเป็นรอยตัด ลงไปนะครับ ด้านนี้เช่นเดียวกันครับ อันนี้เห็นชัดเจนนะว่าเป็น แม่พิมพ์ที่กดมานะครับและที่เหลือของเนื้อก็มีการตัดนะครับ เป็นเหมือนกันทุกด้านนะครับ ส่วนลักษณะของ ความนูนนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ใบหน้าพระนะครับลอยขึ้นมานะครับ องค์พระ นะครับมือ นะครับเข่าแล้วก็ฐานเนี่ย ผมจะวางกรอบให้เท่ากันนะ ก็จะเห็นนะครับ งั้นลำดับที่1เนี่ยองค์พระนะครับจะอยู่ลอยออกมาเหนือซุ้มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นซุ้มนะครับลำดับที่2ก็คือเป็น ผนังนอกซุ้มนะครับ ลำดับที่3ก็จะเป็นผนังในซุ้มในนี้เขียนว่าผนังในซุ้มมีความลาดเอียงเข้าหาพระองค์พระนะครับก็คือ เอียงแต่ว่าเนี่ยถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นชัดนะครับถ้าดูผ่านกล้องก็ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ลักษณะนะครับของพระเนี่ยนะครับ เนี่ยในหนังสือเขียนไปชัดเลยนะว่า มีอย่างที่บอกแข้งสันเนี่ยองค์นี้จะชัดนะครับ แล้วจะมีการชัดเจนกว่าพิมพ์อื่นด้วยนะครับ มีเส้นชายจีวรนะครับนี่เราเห็นชายจีวร ตรงนี้นะครับ นี่ลักษณะชายจีวรที่ต่อแขนพระเนี่ย ในบางองค์ก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้าชายจีวรหนานะครับเข่าขวาก็จะดูใหญ่กว่าปกตินะครับ ถ้าชายจีวรบางนะครับก็จะดู เล็กอันนี้แล้วแต่ว่าลักษณะพิมพ์ไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราดูนะครับนี่คือพิมพ์ที่เราดูแล้วเข้ากลุ่มนะครับ ลักษณะใบหน้ากับลักษณะผลมะตูมนะครับ ในนั้นก็จะเขียนว่าลักษณะป้อมนะครับ ซึ่งในลักษณะพิมพ์นี้นะครับ ที่เรียกว่าพิมพ์เขื่องหรือพิมพ์ใหญ่เนี่ยหนังสือตียำวายพูดรวมไปถึง พิมพ์ที่เป็นอกวีด้วยนะครับอันนี้อกผาย งั้นเวลาเราดูโดยรวมนะเราก็จะมองว่าโอเคนะครับผ้าที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็มีความสวย นะครับ เพราะว่าลักษณะได้สัดส่วนหมดเลยนะครับ มีคอนะครับลำคอใบหน้าก็ไม่ได้ใหญ่เกินนะไม่ได้เล็กเกินนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลักษณะอกผายก็ดูสง่านะครับแข้งสันชัดเจนนะครับ แล้วมีธรรมชาติอันนี้ของเนื้อนะครับส่วนพระก็จะเป็นลักษณะที่เป็น นะครับปูนอันนี้ หลายท่านบอกว่าถ้าด้านหน้าแตกลายงานะครับด้านหลังก็ ไม่ได้แตกนะครับ ก็จะเป็นรอยแล้วแต่ ว่าองค์นั้นเนี่ยนะครับพบสภาพแบบใดนะครับ นี่เราเห็นความมันวาวซึ่งถ้าส่งแบบละเอียดเราก็เจอ แคลไซต์แน่นอนครับส่วน ลักษณะนี้นะครับที่เป็นจุดๆๆเนี่ย เวลาเราตัดหรือเราเลื่อนพระนั้นมีกระดานเนี่ยมันก็เป็นลักษณะมวลสารนี่ก็คือเป็นลักษณะ คือพูดง่ายจริงๆก็คือเหมือนก็คือรอยปูไต่นั่นแหละเพียงแต่ว่าเม็ดมวลสารอาจจะใหญ่นะครับก็เลยทำให้ เห็นจุดนะครับดูใหญ่ขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือลักษณะเดียวกันนะครับแบบเดียวกัน นี่นะ เป็นแนวเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ลักษณะพิมพ์นี้นะครับอยู่ใน พิมพ์ที่1นะครับพิมพ์เขื่องนะครับ แล้วก็ ครอบคลุมนะเป็นกลุ่มถึง 4-5 พิมพ์ในหนังสือตียมประวายนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ยังมีกลุ่มพิมพ์พระลักษณะนี้อีกนะครับ ยังไงเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะครับแล้วก็ เราดูเบื้องต้นภายนอกเราก็ค่อยดูไปทีละเนื้อนะครับ สำหรับองค์พระเองนะครับจริงๆแล้วก็อยู่ในสัดส่วน Golden Ratio นะบางทีหลายท่านก็ถามว่าเวลาวัดเนี่ยนะครับดูจากตรงไหนนะครับ ก็คือบางทีการตัดเนี่ย เป็น <coughs> การตัดเลยขอบนะครับ ถ้าเราทาบรูปไปเลยเนี่ยเราสามารถเทียบจากกรอบกระจกที่มีได้ครับเนี่ย ที่ในกรอบนี้ก็ได้ คืออาจจะไม่ได้ถึงกับเป๊ะครับแต่ว่าพระเนี่ยจะไม่ได้เหลือพื้นที่เยอะมากครับ ต้องบอกว่าเวลาออกมาเนี่ยมีทั้งการหด นับการหดของพระเนี่ยนะครับ ก็ ทำให้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเป็นตัวกรอบกระจกที่ชัดเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่า ความคลาดเคลื่อนอาจจะมีครับแต่ว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเรามองโดยรวมก็เรียกว่า เข้าเกณฑ์นะครับจะไม่ได้ถึงขนาดเหลือพื้นที่เยอะมากนะครับก็ ถือว่าเป็นพระที่อยู่ในสัดส่วนที่มีความสวยงามนะครับ
ครับสำหรับการทดสอบแม่เหล็กแรงสูงนะครับก็ต้อง มีแรงสูงที่เป็นระดับ 70-80 กิโลขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นแม่เหล็กทั่วไปนี่ก็แทบจะไม่รู้สึกนะครับเราก็ลองดูครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ หลายท่านที่มาออกรายการกับผมเนี่ยที่ไม่เคยแกะพระเลยเนี่ยเราก็จะเจอนะครับบางท่านก็ตามไปดูคลิปด้วยนะครับเก็บมาเกือบ30 ปีแล้วก็มีนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนด้านดูครับ นะครับ ก็ องค์นี้ได้อ่อนๆนะครับเห็นไหมฮะนี่ก็แม่เหล็กแรงสูงถ้าแม่เหล็กธรรมดาก็ยิ่งไม่มีปฏิกิริยาเลยครับ นะครับ สามารถเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นนะครับในการทดสอบ สำหรับ X-ray fluorescence นะครับองค์นี้เนี่ยนะครับเราก็พบ ซิลิคอนนะครับอยู่ที่ 44.97% นะครับแล้วมีแคลเซียม 13% นะครับตัวดวงนี้สังเกตคือเหล็กนะครับแม้ว่าแม่เหล็กจะดูดได้นะครับก็มีเหล็กอยู่แค่ 0.24% เท่านั้นนะครับไม่ได้เยอะครับที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบนะครับเราดูหลักๆสำคัญอยู่ 3-4 ค่านี้แหละครับนะครับคราวนี้เดี๋ยวลองไปชมภาพ ขยายกันครับ ว่าเมื่อชมกล้องกำลังขยายขนาดสูงแล้วเนี่ยเราพบอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเนื้อเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าลักษณะการแตกลายงานั้นเป็นรอยแยกนั้นมีพระกำแพงอยู่นะครับ แล้วก็หลายจุดนะครับ เนื้อเนี่ยครับมีความมันวาวเหมือนเป็นกระดูกนะครับ นี่พระกำแพงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเป็นธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นนะครับ หลายคนบอกว่าความเก่าดูจากอะไรนะครับ ต้องบอกว่าความเก่าขึ้นอยู่ว่าเนื้อนั้นคือเนื้ออะไรด้วยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ครับคราวนี้ รอยนะครับหดเหี่ยวยุบย่นที่บอกว่าม้วนก็มีนะครับ จะมีอยู่ซุ้มบนๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็เนื้อองค์พระก็มีความมันวาวขาวนะครับรอยแตกของ รอยแยกนะครับของการแตกลายงาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงซะเยอะนะครับอันนี้ก็มีเขียนอยู่ในหนังสือของท่านอาจารย์ตรียัมปวายด้วยนะครับ เราจะเห็นชัดเจนนะครับนี่เป็นเนื้อสีเขียวนะเหมือนกับมีหินเขียวหรือหยกอยู่ใต้ผิวอีกทีนึงนะครับมีความเป็นธรรมชาติ องค์นี้เรามองด้วยตาเปล่าขององค์พระเราก็ไม่เจอนะครับอย่างที่ดูมาแล้วนะครับนี่ไหม ลักษณะความมันวาวเนี่ยเหมือนดูกระดูกเลยนะครับ แบบนั้นนะครับหรือบางท่านก็บอกว่าเหมือนหินอ่อนนะครับ นี่เราก็จะเห็นมวลสารป่าปลายนะครับแล้วรอยแตกร้าวเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้ามีการทำหรือการทอดนะผิวบนก็จะไม่ได้มันขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่ คือเราดูตาเปล่าก็เห็นลักษณะหนึ่งเมื่อดูกำลังขยายสูงเราก็เห็นนะครับเนี่ยรอยแยกนะครับชัดเจนนะครับ เป็นส่วนใหญ่มักจะเป็นแนวเส้นตรงนะครับอันนี้ก็คือข้อสังเกตนะครับ องค์นี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับคือเนื้อเป็นออกไปทาง หนึกแกร่งเลยนะครับ แล้วก็ เมื่อดูด้านหลังครับเวลาเรามองจากภาพของเดิมเนี่ยเราจะเห็นความวาวเล็กๆเมื่อเราส่องกำลังขยายสูงเราจะเห็นลักษณะเหมือนเนื้อสังขยาอันนี้คือเป็นลักษณะมีความหนึกนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นแคลไซต์เนี่ยขึ้นมาเล็กน้อยนะครับปะปลายนั้นเนื้อพระกำแพงนะครับ ให้เห็นนะครับแล้วก็ ซูมเข้าไปดูครับ คราวนี้เราก็เพิ่มกำลังขยายครับ นะครับ ลงต่อไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ เราเห็นลักษณะความหนึกความหนืดที่เกิดขึ้นนะครับของผิวที่มีความเป็นธรรมชาติแล้วเราพบรอยแยกต่างๆนะครับนี่เราเห็นได้ว่ามีเนื้อพระที่มีลักษณะสีเหลืองอยู่นะครับนั่นทองนะครับ จริงๆน้อยเล็กมากนะครับ เป็นผงทองนะครับ ส่วนใหญ่พระที่เป็นลักษณะเนื้อที่เป็นหนึกแกร่งครับเรามักจะเจอหลังพิเศษเช่นหลังเพรียง นะครับ ก็จะคล้ายๆแบบนี้ครับแต่อันนั้นคือมองเห็นชัดตั้งแต่ตาเปล่าแล้วอันนี้ต้องแบบละเอียดนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นสังขยานะครับ รอยปูไตอย่างเงี้ยครับก็จะมีนะครับ รอยหนอนด้นพวกนี้เนี่ยมาจากพระที่เป็นเนื้อที่มีความหนึกทั้งนั้นครับถ้าแห้งผงเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับจะเจออีกแบบหนึ่งกลุ่มขนมตุ๊บตับนั้นจุดทองนะครับ ส่วนทางผิวด้านข้างก็มีรอยแตก รอยแยกปกติครับ นี่ก็จะเห็นเนื้อที่มีลักษณะ ของทั้งแคลไซต์อยู่ด้วยนะครับที่เกาะมากับน้ำปูนที่หนึกเวลาทำครับเราก็จะเห็น ความมันวาวนะครับเหมือนลักษณะพื้นหินอ่อนนะครับนี่คือธรรมชาติที่เราจะเจอนะครับแล้วก็ ไม่ได้เจอในกลุ่มพระใหม่นะครับ แต่กลุ่มพระที่เป็นผงเกสรก็คงจะอีกแบบหนึ่งครับ
ครับก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับในลักษณะของ พิมพ์เขื่องนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีความงดงามครับและมีหลายลักษณะที่มีความชัดเจนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญเลยนะท่านกลับไปดูนะครับที่บ้านแล้วก็ ในคลิปหน้านะครับก็ ผมพยายามรวบรวมข้อมูลครับเดี๋ยวเราจะได้ชมนะครับลักษณะของการกดพิมพ์แล้วเรามาดูว่าลักษณะการเกิดนะครับของการหดยุบย่อของเนื้อสารรวมไปถึงซุ้มม้วนเนี่ยครับเป็นเช่นไรครับติดตามชมได้ครับในเก็บพระสมเด็จตามตำราครับสวัสดีครับ